สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับเผื่อคุณลูกค้ากำลังจะอยากจะติดป้ายนะครับแต่ว่า ยังคิดว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในอนาคตอะไรบ้างมันต้องมีการดูแลรักษาอะไรบ้างนะครับจะต้องมีซ่อมนู่นเสียนี่ไหมอะไรแบบเนี้ยการดูแลเหมือนรถอะนะครับตัวป้ายมันมีอะไรที่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นใน ระยะเวลา1ปี2ปี3ปี5ปีอะไรแบบเนี้ยนะครับคลิปนี้ก็เอามาบอกกันดูนะครับเอามาคุยกันดูนะครับเผื่อว่า คนที่เขากำลังจะทำป้ายแล้วกำลังคิด2จิต2ใจนะครับว่าจะทำดีไม่ทำดีหรือเฮ้ยจะทำแล้วมันจะเสียง่ายไหมในอนาคตอะไรแบบเนี้ยนะครับคลิปนี้ก็เอามาบอกกันนะครับโอเค ไปกันเลยนะครับ แล้วเข้ามาก็กดทักทายกันหน่อยนะครับ1ท่านนะครับโอเค พอดีว่าเอาง่ายๆผมอะไปเดินห้างโลตัสแล้วผมเห็นป้ายของเขาอะนะครับป้ายฟู้ดคอร์ทอะไฟมันเหมือนกับมันใช้มายาวนานมากนะครับ ทีเนี้ย ก็คิดว่าเฮ้ย มันน่าจะมาไลฟ์บอกให้ลูกค้าได้รับรู้ว่าข้อควรระวังมันมีอะไรบ้างแล้วก็จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างในระยะเวลาที่ผมบอกไป1ปี2ปี3ปี5ปีอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าเกิดจริงๆถ้าลูกค้ารู้ ผมว่ามันไม่ได้เรื่องยากเลยแต่บางทีถ้าร้านป้ายเขาบอก สมมุติเขาจะบอกถ้าร้านป้ายบางร้านเขาก็บอกเลยนะว่าระยะเวลาเท่านี้เปลี่ยนแบบนี้ระยะเวลาเท่านี้แบบนี้แล้วก็ติดอย่างนี้มีอะไรต้องดูแลแบบนี้แบบนี้ อันเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมจะบอกทุกครั้งก็คือ พี่แบบนี้แบบนี้นะก่อนที่จะทำเลยเนี่ยผมจะบอกไปเลย เพื่อความสบายใจนะครับจะได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมแชร์ก่อน แชร์ไปก่อน โอเคเสียงชัดเจนนะครับถ้าชัดเจนก็ลุยเลย คือปกติเวลาผมไปติดป้ายอะนะครับก็หนึ่งเลย อย่างล่าสุดที่เพิ่งไปคุยมาก็ลูกค้า เป็นผู้รับเหมา ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าหม้อแปลงที่เราทำเนี่ยคือถ้าเราเป็นช่างทำป้ายด้วยกันเนี่ยเราจะรู้ว่าหม้อแปลงเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้มันอยู่นานๆทนๆใช่ไหมก็พยายามเก็บไว้ในที่วางไว้ในที่ระบายอากาศได้นะครับแต่ทีเนี้ยผู้รับเหมาอ่ะที่มาจ้างเราอ่ะเขาก็ให้ผมอ่ะเอาไปเก็บไว้อยู่ในห้องใต้บันไดแล้วเขาก็เอาไม้ปิดทางเลยปิดทึบเลย ผมก็เลยบอกไปแล้วในนั้นก็มีหม้อแปลงของเขาอยู่ดีนะถ้าเกิดเราบอกเขาก่อนงานเขาก็ไม่เสียด้วยเพราะว่าเขามีงาน LED ที่เป็นหลืบไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดว่าเขาปิดแบบนั้นอ่ะเดี๋ยว มันก็อยู่ได้ไม่นานทีนี้เราก็บอกเขาไปว่าเปิดไปเลยลำพังเปิดเนี่ยช่องมันจะมีอยู่แค่นี้เองแล้วก็พื้นที่มันก็มีอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งคูณ50เซนลำพังเปิดผมยังว่ามันยังอบๆเลยเป็นปกติผมมันจะปล่อยแล้วให้ลมมันผ่านได้จะไว้ข้างบนสูงๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเรื่องแรกที่ผมจะบอกลูกค้านะครับเผื่อว่าถ้าเป็นลูกค้าก็ถ้าเกิดว่าร้านป้ายเขาไม่บอกก็ลูกค้าก็ถามร้านป้ายเลยว่าหม้อแปลงคุณวางไว้ไหน หม้อแปลงฉันต้องการให้วางไว้ตรงนี้นะมันลมมันพัดผ่านได้สะดวกมันใช้ได้นานก็บอกเขาไปเลยหรือถ้าเกิดว่า ร้านทำป้ายแนะนำบอกได้ก็ดีนะครับอันนี้แต่บางร้านมันไม่คิดเหมือนเรา บาง คือ สวัสดีครับ คุณอมรินทร์สวัสดีครับแต่บางร้านน่ะคือจะไม่คิดเหมือนเรานะอย่างเราเป็นสุจริตชนเราก็พูดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดบางร้านเนี่ยเขาเหมือนกับไม่รับประกันหรือรับประกันเดือนนึงเขา จะมองงานขาดไงพวกนี้เขาจะแบบ เราก็เข้าใจเขาแต่ว่าเราไม่เอาแบบนั้นดีกว่า อย่างเราอ่ะเรารับประกันปีนึงใช่ไหม รับประกันปีนึงเนี่ยเรื่องการวางสายไฟการวางหม้อแปลงการใช้สายไฟพวกนี้เราต้องดูแล้ว ว่ามันต้องได้ปีมันต้องเลย2ปี3ปีอยู่แล้วอันนี้คือแบบที่เราทำแต่อย่างบางคนที่ไม่รับประกันหรือรับประกันเดือนนึงเนี่ยเขาก็จะเอาง่ายๆ อาจจะมีแบบ อะไรแบบเนี้ย เพื่อที่มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้ไม่อยากจะลงลึกแล้วกันเดี๋ยวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือคนเรามันคิดต่างกันมันคิดไม่เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับแต่ถ้าเกิด ดูไลฟ์ผมอ่ะดูคลิปผมอ่ะผมก็จะบอกแบบนี้แล้วกันก็คือเอาที่มันดีๆให้เขาไปเถอะนะฮะอย่างอันเนี้ย ก็มาไลฟ์บอกลูกค้าอีกว่าหนึ่ง ถ้าเกิดว่า อันดับแรกเลยยังไม่ต้องรับประกันอะไรเลยอ่ะอันดับแรกอะหม้อแปลงของลูกค้า ก็คือให้วางไว้ในที่อากาศถ่ายเท นะถ้าเกิดว่าหม้อแปลงกันฝนกันน้ำก็จะโดนละอองฝนก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงรังผึ้งก็แอบแอบหน่อยอย่าไปโดนละอองฝนเยอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอันนี้เรื่องแรกยังไม่ต้องรับประกันเลยแต่เรื่องที่สองที่ผมจะบอกลูกค้าเนี่ยคือผมจะบอกไว้เลยว่าพี่ ถ้าพี่ติดไปแล้วเนี่ย หม้อแปลงผมอยู่ตรงนี้นะครับหม้อแปลงผมลูกเท่านี้ถ้าเกิดว่าติดไปแล้วสมมุติ1ปีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่จะให้ผมอ่ะประกันเพิ่มปีที่2เนี่ยผมจะบวกต่อ 20% ของราคางานอันนี้ผมบอกไปเลยตรงๆไปเลย ถ้าเกิดดูไลฟ์ผมจะนำไปใช้ต่อก็ได้ผมสมมุติงาน10,000ใช่ไหมผมก็จะบอกเขาพี่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมรับประกันปีที่2อ่ะ ผมคิดเพิ่ม 2,000 เป็น 12,000 ก็แต่อันนี้แล้วแต่ราคาปริมาณงานของใครของมันนะอันนี้ผมไม่ได้ไปก้าวก่ายแต่ผมบอกเป็นแนวทางเฉยๆแล้วก็บอกให้ลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าจะถามร้านป้ายว่า มีรับประกันเพิ่มไหมปี1ปี2ไหมหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ปีแรกเนี่ยผมจะบอกว่า ตัวหม้อแปลงเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าผมมาประกันปีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเลยประกันผมไปเนี่ยสมมุติปีครึ่ง2ปี อันดับแรกที่มันจะเสียพี่ก็ มีหม้อแปลงเนี่ยถ้าพี่มีช่าง อะถ้าพี่มีช่างอยู่แล้วพี่ก็ซื้อหม้อแปลงมาเปลี่ยน อันนี้ผมบอกกับเขาไปเลยตรงๆไปเลยผมไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วหม้อแปลงมันก็ลูกเท่านี้เอาอันเนี้ยไปแล้วก็ไปหาซื้อแล้วก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่สะดวกก็ติดต่อผมผมก็คิดไปค่าวิ่งมาเปลี่ยนลูกหนึ่งสมมุติเท่านี้ผมก็คิดค่ารถ คืออันนี้ต้องบอกช่างไว้ก่อนหรือบอก ลูกค้าไว้ก่อนนะคุยกันตรงๆเลยหม้อแปลง ไม่ต้องไปปิดบังเลยหม้อแปลงผมซื้อมาลูกละ5ลูกละ600แต่ผมบอกพี่ผมบอกไปลูกละ 2,500 2,600 อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่ได้ไปอายเลยแต่ผมรับประกันให้พี่อีกปีหนึ่ง ถูกป่ะอันเนี้ยคือผมบอกเลยผมไม่ปิดบังเพราะว่าถ้าพี่ไปซื้อเอง พี่ให้เด็ก ออฟฟิศลูกน้องในที่ทำงานพี่อ่ะไปซื้อลูกหนึ่ง600แล้วพี่ก็ไปติดเองแต่ถ้าเกิดมันเสีย มันก็ไม่มีใครประกันพี่ถูกป่ะแต่อย่างผมอ่ะผมก็ซื้อราคาตัวเนี้ยแต่ผมก็ต้องให้ช่างของผมไปค่าแรง หมดไปครึ่งวันละแล้วก็ไปเปลี่ยนไปซื้ออีกแล้วก็หมดไปวันครึ่งวันก็วันหนึ่งละแล้วก็หม้อแปลงอีกลูกหนึ่งแล้วผมต้องรับประกันพี่อีกปีหนึ่งซึ่งปีหนึ่ง ปกติหม้อแปลงถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหามันก็โอเคแต่ถ้ามันมีปัญหาสมมติอุบัติเหตุหม้อแปลง100ลูกมันมีอยู่ลูกหนึ่งที่มัน ประจวบเหมาะ พังกับเราพอดีแต่ร้านก็รับประกันร้านก็รับเคลมอยู่แล้วแต่เราก็ต้องเสียเวลาไปถอดมันออกมาถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนก็เสียเวลากลางคืนถ้าเป็นตอนเช้าก็ต้องไปถอดมันออกมาแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนแล้วก็ต้องตีรถกลับมาใหม่แล้วก็กลับไปยกไปเปลี่ยนอีกอันเนี้ยผมบอกตรงว่าผม บวกแบบนี้เลยผมบอกลูกค้าลูกค้าเข้าใจบางคนก็ถ้าเกิดเป็นในห้างเคี้ยวๆก็ 3,000 3,500 2,500 3,500 อยู่ระดับเนี้ย 2,500 3,000 3,500 อยู่ระดับนี้เลยต่อลูกหนึ่งนะลูกใหญ่360 วัตต์เนี่ยผมบอกแบบนี้ แล้วเรื่องแรกก็คือเรื่องหม้อแปลงอันเนี้ยเรื่องแรก ส่วนเรื่องที่สอง ผมไม่อยากเอารูปกล่องที่ผมไปเจอมาเมื่อตอนเย็นที่โลตัสคือ อย่างเงี้ยงานที่ผมดูเนี่ยลูกค้าที่ผมดูที่ผมทำมาเนี่ยคือไฟมันก็จะแบบนี้ถูกต้องฮะแต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นลักษณะไฟที่มันแบบมันเหมือนเป็นหลอดนีออนที่มัน แสงมันจะลิบหลีแล้วอ่ะคือผมดูสภาพแล้วมันเขาน่าจะใช้มาน่าจะ 4-5 ปีแล้ว ก็ เอาง่ายๆถ้าลูกค้าเห็นน่ะก็ ระยะเวลาขนาดนั้นน่ะนะคือมันจะสลัวไปทั้งหมดทั้งป้ายละคือป้ายปกติเวลาไปติดเนี่ยมันก็จะสว่างแสบตาใช่ไหมเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่ามันติดไปจนระยะ 3-4 ปีแล้วอ่ะมันจะหมดอายุการใช้งานของไฟมันจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ ไฟมันจะสลัวสลัวมันจะเหมือนบางตัวมันจะสว่างอีกบางตัวมันก็จะซอฟๆมันจะริบหรี่ริบหรี่อันนั้นอ่ะก็ต้องบอกลูกค้าไปตรงๆว่า แนะนำให้เปลี่ยนไปเลย <laughs> แนะนำว่าเปลี่ยนไปเถอะเพราะว่าผมเห็นละ มัน ใช้เต็มที่แล้วอ่ะอันเนี้ยเรื่องที่สองที่คิดว่าน่าจะต้องบอกลูกค้าไปตรงๆว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยนะครับไม่แนะนำว่ามานั่งเปลี่ยนทีละจุดทีละจุดนะเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนทีละจุดทีละจุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวสีไม่เหมือนกันอีกเดี๋ยว เม็ดแต่ละจุดแต่ละตัวแตกต่างกันอีกคือถ้าเปลี่ยนอ่ะผมก็จะบอกลูกค้าไปพี่เปลี่ยนยกแผงไปเลย เปลี่ยนทั้งชุดไปเลยถ้าเกิดว่า <coughs> เป็นงานที่เราทำอยู่แล้ว เวลาผมเปลี่ยนอ่ะผมจะเอาพาร์ทบูด3มิล ผมจะใช้พาร์ทบูด3มิลแล้วผมจะ cnc เป็นตัวหนังสือทิ้งเอาไว้เป็นตัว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 แล้วมันจะตัวมันจะเล็กๆเล็กกว่างานนิดนึงเล็กกว่างานสัก3มิล4มิลก็ได้แล้วผมจะ cnc ทิ้งไว้ พอ cnc ทิ้งไว้เสร็จปึ้งผมก็จะเอาไฟอ่ะเดินไว้ให้เรียบร้อยเลยพอไปถึงหน้างานผมก็ ขูดไฟทิ้งแล้วผมก็เอาแผงพาร์ทบูดที่มี LED ที่เดินไว้แล้วอ่ะ แปะเข้าไปแปะเข้าไปแล้วก็จ้ำแปะเข้าไปแล้วก็จ้ำผมจะเล่นแบบนี้เลยไม่งั้นทำงานกลางคืนสมมุตินะเป็นอดีตที่เคยทำนะทำแบบ ต้องให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดอ่ะก็คือ ก็จะบอกแบบนี้ไปเลยว่า ใช้ตัวเนี้ยรองหลังพาร์ทวูดบางหน่อยรองหลังแล้วก็เดินไฟเรียบร้อยเลยพอไปถึงปุ๊บ ขูดเสร็จปึ้งก็ ยึดเลยอันเนี้ย ในกรณีที่เป็นไฟแท่งนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านคือถ้าเป็นงานป้ายแบบเนี้ยงานป้ายที่อยู่ ข้างนอกหรืองานป้ายที่เป็นป้ายเป็นตัวตัวคือ ถ้าเกิดว่าเจอผู้รับเหมาหรือเจอช่างที่เขาแบบ เขาเรียกว่า save ต้นทุนอ่ะคือไม่อยากจะพูดว่าไงคือเรียกว่า save ต้นทุนจัดๆแล้วกัน เขาจะใช้เป็นไฟริบบอนเป็นไฟแบบถูกๆให้คุณเลย ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็นไฟลักษณะแบบนั้นน่ะก็คือ ก่อนเอาง่ายๆก่อนที่คุณลูกค้าจะสั่ง ก็บอกกับช่างไปเลยว่าใช้เป็นไฟโมดูลเป็นไฟแท่ง LED แท่งโมดูล จะเป็นซัมซุงจะเป็นอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่า อย่าไปใช้ริบบอนละกันเพราะว่า คือถ้าใช้ริบบอนบางที ลูกค้าไม่รู้หรอกแต่ร้านป้ายอ่ะรู้แล้วร้านป้ายเขาก็อาจจะ คิดว่าลูกค้าไม่รู้ ทีนี้ผมก็บอกลูกค้าไปตรงๆเนี้ยว่า ไม่ถ้าเจองานถ้าจะมีงานทำ มีงานไปจ้างร้านทำป้ายให้บอกร้านทำป้ายไปเลยว่า เป็นไฟ LED แท่งเป็นแบบโมดูลนะครับไม่เอาไฟริบบอนนะครับ อันเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไปใช้ไฟริบบอนเป็นเส้นๆมันก็ไม่ทนนะครับ ก็อันเนี้ยบอกเอาไว้ให้ ลูกค้ารับทราบไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาผม แข่งราคางานกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ไฟแบบนั้นนะราคามันถูก แล้วเราไปสู้กับเขาเราก็สู้ไม่ได้ ถามว่าไฟริบบอนมันติดไหมมันติด แต่ว่าระยะเวลามันไม่ทน มันใช้ได้ไม่ได้นานอ่ะนึกออกไหมมันใช้ไม่ได้นานมันอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะพังละนะฮะ ก็อันเนี้ยคือเรื่องที่3ที่จะบอกลูกค้าก็คือเรื่องไฟถ้าเกิดใช้ก็ใช้เป็นไฟแท่ง LED แท่งเป็นแท่งโมดูลก็ว่าไปเรื่องที่3นะครับ ส่วนเรื่อง ระยะ เวลาการดูแลก็ถ้าเกิด ติดภายนอกนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปอะว่าถ้าเกิดมันสนิมมันจัดๆเลย 4-5 ปีก็แนะนำว่ารื้อแล้วทำสีใหม่หรือจะยังไงก็ดูที่สภาพเอาละกันนะครับ แต่หลักๆไลฟ์เนี่ยผมเน้นเรื่องไฟ เพราะว่าผมไปเห็นไฟของงานที่อยู่ในห้างแล้วผมโอ้โหรับไม่ได้ คือไม่รู้ว่าทำไมเขายังปล่อยกันมาได้ขนาดนี้ไง แต่เป็นงานที่เราทำอ่ะ ดับไปแค่ดวงเดียวอ่ะลูกค้าก็โทรมาตามแล้ว แต่ทีนี้เขาดับไปเหมือนก็ดับไปทั้งแผงแล้วอ่ะ แล้ว มันยังไม่มีการดูแลอะไรเลย ผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ลูกค้าเขาไม่รู้หรือว่าลูกค้าเขาปล่อย หรือว่า มันหมดรับประกันหรือว่ามันติดต่อร้านป้ายไม่ได้ หรือร้านป้ายเขาไม่มาดูแลให้ หรือมันอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมก็คิดไปเรื่อยไง พอเห็นปุ๊บเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วย ก็เลยเอ้ยลองมาทำคลิปให้ดูเผื่อว่า ลูกค้าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ร้านทำป้ายก็ดูไปก็อาจจะมีอะไรไปคุยกับลูกค้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้เรื่องไฟนะครับ ส่วนงานป้าย ที่เห็นเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจจะถามก็ยินดีตอบเนี่ย มันรายละเอียดมันมีดีเทลของมันอยู่ก็จุกจิกจุกจิกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย พวกไฟพวกเนี้ยก็ คุยได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นงานนีออนเฟกแบบเนี้ย ปกติผมก็ไม่ค่อยรับประกัน ผม งานนีออนเฟกพวกเนี้ยจริงๆแล้วเวลารับงานกับลูกค้า ผมบอกตรงๆเลยนะ พี่ครับ ผมไปซื้อไฟกับร้านเขาอ่ะ ร้านเขาก็ไม่รับประกันผมครับ แล้วเวลาผมทำให้พี่ แล้วผมไม่รู้เลยว่าผมจะไปรับประกันพี่ยังไง อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะ เพื่อนๆร้านป้าย นี่อย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปรับประกันเขายังไงเลยเพราะว่าร้านมันไม่รับประกันเราอ่ะ ผมก็เลยเอาเป็นแบบว่าพบกันครึ่งทาง ผมก็เลยบอกลูกค้าไปว่า งั้นอย่างนี้เพื่อความสบายใจของพี่ละกันคือถ้าเกิดว่าสั่งงานนีออนเฟกแบบเนี้ย ผมมารับประกันให้พี่7 วันละกัน เพราะว่าเผื่อ มันไอคือจะยังไงอะคือสมมุติเราติดไปแล้วแล้วพรุ่งนี้ไฟดับมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมผมก็บอกเขาได้แค่นี้ว่า อันเนี้ย ยอมเอาตัวเข้าไปเสี่ยงละก็คือก็รับประกันให้พี่7 วันละกันแต่ว่าผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือถ้าเกิดมันมีปัญหามา อันเนี้ยผมก็เข้าตัวผมเต็มๆเพราะว่าร้านเขาซื้อแล้วซื้อเลยเขาไม่มีมาอะไรกับเราอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับก็เผื่อแต่ส่วนไฟตัวเนี้ย ก็รับประกัน3 ปี แต่ตอนนี้ของรู้สึกของจะหมดตอนนี้ซัพพลายเออร์ที่ขายของระยะเวลารับประกัน3 ปีให้ผมอะไม่รู้เขา อะไรยังไงก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย สินค้าที่ เป็นรายการรับประกัน3 ปีไล่ตั้งแต่หม้อแปลงไฟทุกสิ่งทุกอย่างที่รับประกัน3 ปีอะตอนนี้ไม่มีของเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะมาถามผมเรื่องรับประกัน3 ปีผมเคยบอกไปแล้วว่ามันมีที่หนึ่งที่รับประกันนานๆแต่ พักหลังอะตอนเนี้ย เขาไม่รู้ยังไงนะเขาบอกว่าของหมดแล้วเขาบอกว่าเหลือแค่ปีเดียว ผมก็ดูแม่งของมันก็เหมือนเหมือนกันเว้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ก็เนี่ยอันเนี้ยมาบอกให้เพื่อนๆร้านป้ายได้ดูแล้วกัน ของมันเหมือนกันแต่ตอนนี้เหมือนกับเขาลดราคาลงมาแล้วเขาไม่อยากจะ เรื่องระยะเวลาอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมฮะ เขายอมลดราคาลงมาเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นร้านนี้ไงว่าเขารับประกันขนาดนี้โอ้ตกใจเลยโอ้อุดหนุนใหญ่เลยพอตอนหลังเขาเปลี่ยนละเราก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ตามนั้นแหละลดราคาลงก็โอเคนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อว่าได้ประโยชน์ก็อย่างงานตัวนี้ก็เป็นงานกล่องไฟบิวเข้าไปในผนังเลยเนี่ยถ้าเห็นภาพมันจะ อันนี้เป็นผนังปูนเลยนะบิวเข้าไปในผนังปูนเลยนะครับ ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ประมาณนี้ลองดูนะครับเผื่อได้ประโยชน์คลิปนี้ทั้งลูกค้าแล้วก็ร้านทำป้ายนะครับไว้เดี๋ยว วันพรุ่งนี้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังคลิปนี้เท่านี้ก่อนพักผ่อนไปแล้วสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วโอเค